ผมได้เช่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมมาได้1องค์นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ได้มาเนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาน้อยนะครับ พิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเป็นอีกพิมพ์นะครับที่พบเจอบ่อยๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเช่ามาได้ด้วยกันหลายองค์นะครับ เห็นไหมครับประมาณ5องค์นะครับที่เช่ามาได้นะที่ยังมีอยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยครับองค์แรกนะครับ เป็นพระที่ผมเช่าเก็บไว้นานแล้วนะครับสำหรับพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยม พระองค์นี้ถือว่าได้มานี่ค่อนข้างจะล่ำมากๆเลย ถ้าเราเทียบพิมพ์กับพิมพ์ที่ผมเพิ่งเช่ามาได้ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าองค์นี้มีลักษณะการแต่งไม้เสียที่ขอบข้างค่อนข้างจะ แต่งมาเยอะหน่อยนะครับ องค์นี้แต่งมาน้อยนะครับ แต่ก็มีการแต่งนะครับเห็นไหมครับ เป็นพระอีกพิมพ์นะครับ ที่พบเจอบ่อยๆสำหรับพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ องค์นี้เป็นผมพระที่ผมเช่ามาได้ก่อนหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ที่2กัน องค์นี้ผมก็เช่ามาได้เหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะเนื้อทองระฆังเก่านะครับ ที่ลงยาดำค่อนข้างจะบางนะครับ เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมที่พิจารณาง่ายองค์นะครับ มาดูองค์ต่อไปที่ผมเช่ามาได้นะครับ พระองค์นี้เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมเหมือนกันนะครับ ซึ่งพิมพ์พระนี่ค่อนข้างจะได้มาในสภาพสวยเดิม และก็พิจารณาง่ายจริงนะครับ เห็นไหมครับ พระได้มาเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับดูง่ายมากๆเลยนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งองค์นี้ผมเช่ามาได้ก่อนหน้าองค์นี้หน่อยหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะพิมพ์เดียวกันเห็นไหมครับพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ ซึ่งลักษณะการแต่งขอบข้างเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะแต่งมาน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต่างกับองค์ที่ผมเช่ามาได้ใหม่นะครับเห็นไหมครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผมเช่ามาได้ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างจะแต่งขอบค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงามนะครับ เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะริจวรถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ ลักษณะหน้าพระองค์นี้ถือว่าถอดติดตื้นนะครับ แต่ก็เป็นพระองค์นะครับ ถ้าพิจารณาโดยรวมถือว่าดูง่ายนะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสน่ห์ไหมครับเป็นแถบลงมาเลยเขาจะใช้ไม้เสน่ห์แต่งตอนที่เป็นหุ่นเทียนนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยวันนาโลหะมีความซึ้งเก่าจัดเนื่องจากเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ ลักษณะใต้ฐานจะมีรอยแต่งไม้เสน่ห์เนี่ย ถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากเลยสำหรับ พิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับตะไบใต้ฐานนี่ถือว่าแต่งมาละเอียดและเรียบร้อยสวยงามนะครับ โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมเนี่ยผมมีด้วยกันประมาณ5องค์นะครับ ตอนนี้5องค์ เป็นพระที่พิจารณาง่ายทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากบูชาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ